สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ FC ทุกท่านนะคะวันนี้มาพบกับ Creamy อีกแล้วนะคะ
ไม่ก็ให้มันเล่นรู้เรื่องด้วยนะเธอ
วันนี้ครีมจะมีสูตรลับสูตรเด็ดนะคะ
ไม่ไหวแล้วนะ
ในการดูแลผิวหน้า
ไม่ไหวแล้วนะ
ดูแลผิว แล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
เนี่ย เกินไปแล้วเธอ
ครีมจะมา รีวิวนี่นะคะเพื่อนๆค่ะ เป็น cushion แล้วก็เป็น
ไปเลย
CC ครีมนะคะ
อยากได้
ในขวดเดียวกันในตลับเดียวกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ครีมสั่งจาก Shopee นะคะ ในราคา
หาหน่อยแล้ว
40 บาทนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามีคนรีวิวเยอะมากนะคะ จากยอดที่ขายประมาณ
หาได้เชื่อ
1,800 กว่าชิ้นนะคะเพื่อนๆสำหรับ
ไม่บอก
ตัวนี้นะคะ
หาคนหาเรื่องไม่ใช่
Kakaxi แอร์ cushion CC ครีมนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ
หาเรื่องที่ยังไม่มีใครทำเลย
ราคาแค่ 40 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากเพื่อนๆ
เธอหนู
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ
ถ้าหนูจริงจังหนู
ไปค่ะ
หนู
ทุกคน อันนี้คือ cushion นะคะที่ซื้อมาจาก Shopee นะคะ ทุกคนที่ซื้อมาจาก Shopee นะคะ ตัวนี้คือ Kakaxi แอร์ BB ครีมนะคะเพื่อนๆค่ะ ตัวนี้คือ Kakaxi แอร์ cushion BB ครีมนะคะเพื่อนๆ ก็คือ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของคุมความมัน ทำให้ผิวหน้าชุ่มชื่นบำรุงผิวหน้านะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ หรือว่าตัวนี้นะคะจะมี2แบบก็คือจะมีผิวขาวชมพู ผิวขาว นะคะ ผิวขาวอมชมพูแล้วก็จะมี ผิวสองสีนะคะ ตัวนี้คือตัว เบอร์หนึ่งนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เบอร์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราแกะดูข้างในเลยนะคะทุกคน นี่นะคะเขาบอกว่าจะมีแปรงข้างในนะคะ อันนี้ก็คือแปรงนะคะ เขาบอกว่ามีแปรงหัวเห็ดนะคะ แถมมาด้วยก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะทุกคน นี่นะคะ นี่ค่ะทุกคน ก็ ตรงปกนะคะ ถือว่าโอเคนะคะทุกคน ถือว่าตรงปก เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนหมุนๆได้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย นี่นะคะทุกคนก็จะเป็น เนื้อครีมนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ ตัวนี้นะคะ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคิมจะลองถ่ายเพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้นะคะเราก็แตะลงไปตรงนี้นะคะ แตะลงไปตรงนี้ แล้วเราก็จะมาทากันค่ะทุกคน จะทาใส่หลังมือนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อกี้ทาใส่ตรง ท้องแขนแล้วรู้สึกว่าเพื่อนๆจะมองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวเราทาใหม่นะคะทุกคน นี่นะคะ จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็ทาเลยนะคะ คือคิมจะไม่ชอบแบบเนื้อครีมที่มันแบบว่า หนาเกินไปเยอะเกินไปอะค่ะทุกคน คือเอาแบบว่าทาแค่ตัวเดียวจบเลยอย่างเงี้ยค่ะ มีทั้งกันแดด มีทั้งเป็นเนื้อบีบีหรือว่าเนื้อ cushion อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วคิมก็จะทาแค่แป้งพับก็คือจบเลยอะค่ะ คือเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแต่งหน้าเท่าไหร่ค่ะทุกคน เห็นไหมทุกคน มีความเงาอะเนี่ยค่ะ เห็นไหม อันนี้ ข้างที่ทานะคะ อันนี้คือไม่ได้ทานะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นความต่างไหม ให้ดูสองฝั่งเนาะ อันนี้ค่ะ อันนี้คือทา อันนี้คือไม่ได้ทานะคะ ก็จะดูขาวๆ ดูแบบสีขาวอมชมพูอะค่ะทุกคน ก็ถือว่าโอเคนะคะ ถือว่าสวยเลยล่ะค่ะทุกคน เดี๋ยวคิมจะลองทาหน้าให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวคิมจะมาทา ตัว cushion ตัว Kakaxi แอร์ cushion นะคะ เป็น CC ครีมด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวคิมจะมาทานะคะ หลังจากที่คิม ลอง test ตรงที่มือให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้คิมจะลองทาที่หน้าดูนะคะเพื่อนๆ ว่าในระหว่างวันจะเป็นยังไงนะคะ จะรอดไหมหรือว่ายังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็จะมีตัว แปรงนะคะเพื่อนๆที่เป็น หัวเห็บนะคะที่เขาบอกนะคะผมจะทาลงไปเลยนะคะ มันก็ เหมือนจะทาง่าย หรือว่าเราถนัดใช้มือมากกว่าก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆ
เคยได้ยินไหม
นี่ค่ะ นี่คือครีมทาบำรุงกันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทาเพื่อนๆดูครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ
ใช่ เพื่อน ใช่ ใช่ คือซีรีส์น้อง
มันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้คือที่ครีมทาแล้วนะคะ ข้างนี้คือยังไม่ได้ทานะคะเพื่อนๆ
ผมไม่ตอบ
ขออนุญาตใช้มืออีกรอบนะทุกคน
ใจจริง
เหมือนมันแบบ
จริงไม่ผม
เหมือน มุมเล็กๆอะค่ะที่มันยังเข้าไม่ถึงเนาะ ขอใช้มือเกลี่ยๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ
เหมือนไม่มีอะไรอะคือดี ลองจริงไหมเนี่ย ใช่
โอเคค่ะ อันนี้คือที่ทาเสร็จแล้ว อันนี้คือยังไม่ได้ทานะคะเพื่อนๆ ก็ถือว่า ผิวก็เนียนก็โอเคนะคะเพื่อนๆ แต่เราจะรอดูระหว่างวันนะคะ ว่า
เนี่ยดูดิเพื่อนมัน
เวลาที่เราแต่งหน้าไปแล้วนะคะ จะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้คือตัวเบอร์1นะคะทุกคน นี่นะคะ มันจะมีบล็อกที่กล่องนะคะ อันนี้คือจะเป็น เบอร์1นะคะ ที่ครีมใช้นะคะ จะเป็นเบอร์1นะคะ จะมี2เบอร์ก็คือจะมี ผิวขาว ขาวชมพูกับผิว2สีนะคะ เพื่อนๆจะมี2แบบนะคะ อันนี้ของครีมจะใช้เบอร์1นะคะสำหรับผิวขาวนะคะ เพื่อนๆ ก็ถือว่าโอเคค่ะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวครีมจะทาแป้งให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าคนไหนที่ไม่แบบว่าไม่อยากลงแบบ แป้งเยอะก็อาจจะลงแค่แป้งฝุ่นก็ได้นะคะทุกคน อันนี้
มันไม่ตอบเนี่ย
อันนี้คือทาครึ่งหน้านะคะทุกคน ให้ทุกคนเห็นก่อนเนาะ
ถึงว่าจะไปไม่เอาไปที่
นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวคิมจะขอแต่งหน้าทั้งสองข้างให้เสร็จก่อน เดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆดูอีกทีนะคะ ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่คิมได้แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆคิมคิดว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบแบบบางเบา ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเหมือนจะประมาณแบบว่าพอเราลงแป้งปุ๊บแล้วมันเหมือนแบบอาจจะมีความ หนักนิดนึงนะคะเพื่อนๆหรือเพื่อนๆอาจจะทาแบบทาเบาๆแค่รอบเดียวดูก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้คิมลองทาประมาณ 2-3 รอบนะคะข้างนี้ เพราะว่าตอนแรกใช้ตรงแปรงนะคะ แล้วทีนี้ก็เปลี่ยนมาใช้มือนะคะ รู้สึกว่ามันอาจจะหนาไปสำหรับครีมนะคะเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบแบบ ความปกปิดความ กบตรงพวกฝ้ากระจุดด่างดำนี่ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ
ก็เคยคุย ก็ไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะเพื่อนๆ สั่งใน Shopee แค่ 40 บาทค่ะ
เนี่ยคุยไง
ถ้าเปรียบเทียบราคาในราคา 40 บาทนะคะสำหรับ cushion หรือว่า CC ครีมก็เป็นอะไรที่ดีมากค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ แต่ถ้าใครชอบแบบบางเบาอาจจะใช้เป็นตัวอย่างอย่างอื่นนะคะ
ไม่
หรือจะทำแบบที่คิมบอกนะคะ อาจจะทาแค่บางๆ แล้ว
สีทอง
ลงแป้งทับอย่างนี้ก็โอเคค่ะเพื่อนๆนะคะสำหรับตัว Kakaxi แอร์นะคะ cushion แล้วก็ CC ครีมนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะสำหรับวันนี้คิมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ